นะ
แล้วนะ
เอาไปเสร็จแล้วยืนไปมา
จับประชันกันเลยมา
นี่ กอลัมน์ของไทยโสโล นั่นกอลัมน์ของก็มาดีครับ
ท่าต้องเหมือนด้วยนะทำท่าแบบเขา
แล้วก็พูดสโลแกนของตัวเอง
พี่ไอ้กอลัมน์ฝั่งขวานี่ตัวเมียป่ะ
รู้ได้ไง
เนี่ยแม่กำลังวางไข่
พูดเลยนะพอนับ1 2 3แล้วพูดนะทีละคนนะเอา1 2 3
ของรักของข้า
เหมือนหมาหน้าเซเว่นน่ะ
ต่อแล้ว ฝั่งนี้บ้างนะ
เฮ้ยไอ้หนู
ของเรา
จัดไป แค่แห่ดิแห่ใกล้ๆแห่ใกล้ๆเดี๋ยวเข้าไปแห่
เฮ้ยถูกคืนไปไว้เพื่อน
ฮ่าฮ่า